สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับก็เป็นแนวทางที่จะทำขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เผื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรคำนวณก็มีค่อนข้างเยอะแยะหลายสูตรนะครับสูตรไหนมันจะเข้าเนี่ยก็ไม่มีใครทราบนะครับดังนั้นท่านผู้ชมต้องตัดสินใจนะครับว่าชอบสูตรไหนค่อยเลือกเอานะครับ สูตรที่1นะครับจะเป็นสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับใช้หลัก10บนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวก3คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับสูตรที่2เป็นสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวก็เป็นสูตรใหม่เช่นกันนะครับใช้หลักพันนะบวก10บน2ครั้งบวกหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ แล้วบวก7คงที่ได้เลขเด่นตัวเดียวเช่นกันนะมาดูสถิติงวดแรกนะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก67นะครับ สูตรที่1เลข6สูตรที่2เลข7ก็ได้ชุดเดียวนะครับคือ67ผลรางวัลออก67นะครับก็ ถูกเป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับสูตรที่1นะครับสูตรที่1นี่ได้เลข9สูตรที่1นี่ได้เลข9นะครับ สูตรที่2ได้เลข1ก็ได้ชุดเดียวคือ91นะครับผลรางวัลออก91ก็ถูกเป็นงวดที่2นะครับ งวดถัดมาสูตรแรกได้เลข4สูตรที่2ได้เลข6ได้ชุดเดียว46นะครับผลรางวัลออก46ก็ถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมาสูตรแรกได้เลข6สูตรที่2ได้เลข6นะครับ ได้เบิ้ล66นะครับออก66ก็ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมาสูตรแรกได้เลข4สูตรที่2ได้เลข4นะครับงวดนี้ก็ได้เบิ้ล44นะครับออกเบิ้ล44ก็ถูก เป็นงวดที่5นะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรที่1นี่ได้เลข6สูตรที่2ได้เลข3ได้ชุดเดียวนะครับคือ63ผลรางวัลออก63นะครับก็เข้าทั้ง2สูตรนะครับถูกเป็นงวดที่6สถิติย้อนหลังนะครับทำให้ดูเนี่ยมันก็เข้าดีหมดนะครับเวลาทำย้อนหลังแต่ในงวดต่อไปไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับบางครั้งอาจจะเลือกไม่ถูกก็ได้นะครับผมมาดูว่าตัวเลขงวดใหม่นะครับสูตรนี้ มันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่1นะครับหลัก10ล่างตัวเดียวใช้หลัก10บนเลข5บวกหน่วยบนเลข1 บวกหลักหน่วยล่างเลข3บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข9แล้วบวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง3บวก3ได้6บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับ3บวกกัน3ครั้งได้9ตำแหน่งสุดท้ายบวก3คงที่5บวก1ได้4นะครับ5บวก1ได้4ไม่ใช่5บวก1ได้6นะครับผม5บวก1ได้6 6บวก3ได้9 9บวก9ได้18 18บวก6ได้24นะครับ24บวก9ได้33 33บวก3ดูตัวเลขแล้วไม่น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่า ร้อยหน้า1หน่วยท้ายที่1อ้าวผิดตรงนี้นะครับ สูตรมันบวกหน่วยท้ายที่1 2ครั้งนะผมมาบวกหน่วยหน้านะครับมัน ผิดนะครับ ทำคนเดียวก็เขียนผิดนะครับตาลายขออนุญาตลบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมเอาไปบวกแล้วตัวเลขมันไม่ตรงกันนะเวลาไปทำย้อนหลัง ตรงนี้ เขียนว่าหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับก็ไปเขียนข้างหน้านะผิด หน่วยท้ายคือเลข9ตรงนี้นะครับ2ครั้ง ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้นะครับบางครั้งดูไม่ดีตาลายนะครับ เขียนเป็นหน่วยท้ายก็ไปเขียนหน่วยหน้านะครับ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ตำแหน่งนี้ผิดนะ ตำแหน่งตรงนี้ผิดเดี๋ยวผมลบก่อน เลข6ตรงนี้ไม่ใช่ ตำแหน่งตรงนี้99 18นะครับตรงนี้จะเป็น18เช็คตัวเลขอีกทีนะครับ5 1 3 9นะครับ นี่หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับเขียนไว้หน่วยท้ายอยู่ไปเขียนขีดข้างหน้าเนาะ9 9 18แล้วบวก9บวก3ถูกต้องแล้วคราวนี้นะครับ บวกผิดแล้วท่านผู้ชมไปบวกแล้วตามแล้วมันไม่ตรงกันอีกนะครับ5นะครับ5บวก5บวก1ได้6 6บวก3ได้9 9 9 18 18บวก18ได้36นะครับ36บวก9ได้45 45บวก3ได้48นะครับ เนี่ยมันจะต้องได้48นะครับผมคราวนี้ถูกแล้วนะครับได้เลข8นะครับ สูตรที่1หลัก10ล่างได้เลข8นะครับ ก็ไม่รู้ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่านะเลข8นะครับมาดูสูตรที่2หลักหน่วยนะครับ ใช้ หลักพันนะครับเลข3บวก หลัก10บน2ครั้งนะครับ5บวก5ได้10บวกหน่วยบนเลข1บวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ3บวก3ได้6บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1นะครับเลข0บวกร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ3บวก3ได้6แล้วบวก7คงที่3บวก10ได้13นะบวก1 14 14บวก6 20 20บวก6ได้26 26บวก7นะครับ26บวก7ได้33ได้เลข3ได้เลข3นะครับ ดังนั้น ตำแหน่งหลักหน่วยล่าง ได้ตัวเดิมเลข3ท่านผู้ชมว่ามันจะมาไหมนะครับบางท่านก็อาจจะเอ๊ะมันออก3ไปแล้วมันจะออกอีกได้ไหม สถิติมันก็เคยออกนะครับผมนะครับเนี่ย46มันก็ยังมาออก66นะครับหลักหน่วยก็ยังตัวเดิม งวดนี้ งวดก่อน8งวดก่อน63งวดนี้อาจจะ83มันก็เป็นไปได้นะครับ แต่มัน จะเป็นหลัก10เลข8หรือเปล่าก็ต้องรอดูเนาะในชุดสรุปเนี่ยผมมีทั้ง83มีทั้ง93นะ83ก็เน้นให้นะเพราะว่าเด่นล่างผมให้เด่น8กับ9ในชุดสรุปรัฐบาลไทยนะครับให้เด่น8กับ9ในชุด2ตัวล่าง ก็มี83นะครับมี93ถ้า9ไม่มาก็8มานะครับคือตัว2ตัวนี้มันเลือกยากนะครับ สูตรมันมีทั้ง2ตัวนะครับมีทั้ง8มีทั้ง9นะแล้วแต่ใครจะชอบตัวไหนนะ83นี่ มันก็เป็นเลขที่ผมเทียบคู่ขี้10ล่างนะ10ล่างวันนี้ มันน่าจะได้เลขคู่นะครับมันน่าจะได้เลขคู่นะผมก็เลยเลือก83มาให้นะ แล้วแต่ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองนะครับ สุดท้ายต้องไปรอดูในวันที่16นะครับว่าสูตรมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเพราะว่าในชุดสรุปก็มีทั้ง83มีทั้ง93นะไม่รู้จะออกตัวไหนนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับขอให้มันออกนะครับ ขอให้มันเป็นเลขอื่นก็พอนะครับมันเป็น2ตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะครับหรือจะเป็นในตัวอื่นที่ไม่ได้วงไว้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ขอให้มันถูกขอให้มันมาก็แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ